ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ สามสิบสาม รถศึกล่องเวหา ในฐานะที่เป็นรถศึกล่องเวสุดหอนสุดรูจึงย่อมเป็นธรรมดาที่ภายในรถจะมีวัยรุ่นเข้าไปนั่งทดลองขับมันอยู่ ลูกพี่ลูกน้อง ฉันว่ารถศึกคันนี้มันเจ๋งจริงๆเอาไว้ถ้าเรียนจบนะฉันจะซื้อมันอย่างแน่นอนหนึ่งในวัยรุ่นที่นั่งตรงเบาะคนขับกล่าวในสมองจินตนาการไปถึงช่วงเวลาที่เขาขับรถศึกนี้ว่าคงจะมีหลายคนมองเขาด้วยความอิจฉา มันเจ๋งมากก็จริง แต่แพงเกินไปราคาตั้งแปดล้านแน่ แต่โชคดีจริงๆที่นายสามารถปลุกพลังวรยุทธ์โบราณให้ตื่นขึ้นมาได้ มิฉะนั้นตลอดทั้งชีวิต ตระกูลเราคงไม่มีปัญญาที่จะซื้อรถคันนี้ นั่นสินะ แต่พวกเราก็มีโอกาสที่จะซื้อมันได้ในตอนนี้เลยเหมือนกันไม่ใช่หรอเห็นนายบอกกับฉันว่านายเป็นเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับคุณหนูลู่ ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในชุมชนตอนเหนือไง ถ้านายจีบเธอติด ไม่ต้องพูดถึงซีรีส์เงานี้แต่กระทั่งรถศึกติดจากกลหนัก นายก็ยังสามารถซื้อมันได้ เมื่อได้ยินชื่อคุณหนูลู่สีหน้าของชายบนเบาะคนขับก็แข็งค้างไปเล็กน้อยเอ่ยปากกล่าว นายก็พูดเกินไป จะใช้รถหรูทั้งทีให้สาวซื้อให้เนี่ยนะถ้าอยากจะขับรถไปอวดใคร มันก็ต้องซื้อด้วยเงินตัวเองสิ ในความเป็นจริงแม้ปากจะกล่าวเช่นนั้นหากแต่ในหัวใจกลับตรงกันข้ามมันฟุ้งไปด้วยความรู้สึกเกลียดชังอย่างรุนแรง อย่าว่าแต่เรื่องเข้าไปจีบเธอเลย ตอนนี้แค่ฉันจะเข้าไปคุยกับเธอยังแทบจะถูกถอดรองเท้าปาใส่หน้า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ตัวรถก็กลายเป็นไร้เสน่ห์ดึงดูดไปในพริบตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ก่อนหน้าที่เพิ่งผ่านมาทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวที่จะออกไปยังทุ่งล่า ขณะเดียวกันสายตาของฉินเฟิงก็ตกลงบนคนที่กำลังทดลองขับรถศึกในสมองของเขาคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะจำได้ว่าคนคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมสถาบันของลู่เหมิง ดูเหมือนจะเรียกว่าหวังไขว้ แน่นอนแม้ฉินเฟิงจะจดจำอีกฝ่ายได้หากแต่เขาไม่มีความคิดจะเข้าไปทักทายใดๆเพราะทั้งสองไร้ซึ่งมิตรภาพระหว่างกัน เขาหันไปเรียกพนักงานขายเพื่อเอ่ยถามถึงประสิทธิภาพของรถ มิสเตอร์ช่างมีสายตาเฉียบแหลม รถศึกซีรีส์เงาคันนี้เป็นรถที่มีความคล่องตัวมากที่สุดตัวถังกระทัดรัดแต่ขณะเดียวกันก็ถูกออกแบบมาอย่างประณีต มันสามารถใช้ขับฝ่าบางพื้นที่ที่มีอุปสรรคกีดขวางแถมยังนั่งได้สองคนอย่างสะดวกสบายนอกจากนี้ พื้นที่ด้านหลังรถยังมีตู้เย็นขนาดเล็กไว้ให้ใช้งานเพื่อรับประกันว่าวัตถุดิบที่คุณได้มามันจะยังสดใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่เพียงเท่านั้นตัวถังภายนอกของซีรีส์เงายังสามารถทานทนต่อการโจมตีของสัตว์ร้ายเลเวล F และยังมีระบบดูดซับพลังงานแสงเพื่อสร้างความมั่นใจว่าพลังงานของมันจะหมุนเวียนใช้งานได้เพียงพอ ภายในรถยังมีตัวส่งสัญญาณชั้นยอดที่สามารถสแกนหาสิ่งมีชีวิตอันตรายโดยรอบในรัศมี หนึ่งกิโลเมตรได้และยังมีภาพจำลองในระยะ หนึ่งร้อย เมตร พนักงานขายเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก เธอสามารถชี้ให้เห็นถึงข้อมูลฟังก์ชันและการใช้งานในการต่อสู้ภาคสนามได้เป็นอย่างดี แน่นอนว่าสายตาของเธอเองก็ค่อนข้างดีเช่นกันแม้ว่าตรงหน้าอกของฉินเฟิงจะยังไม่ได้ติดตราสัญลักษณ์ของผู้ใช้พลังพิเศษแต่เธอก็ไม่ใส่ใจเพราะเหตุผลที่เธอต้อนรับเขาเป็นอย่างดีมันมาจากปืนพลังงานที่แขวนไว้ตรงเอวของฉินเฟิงต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นตามร่างกายของฉินเฟิงยังกรุ่นไปด้วยกลิ่นอายดุดันไม่เหมือนกับพวกเพลย์บอยที่ทำตัวเป็นเด็กเล่น ขณะเธอกำลังอธิบายหวังไขว้ก็เดินลงมาจากรถพอดี มิสเตอร์ ตอนนี้รถว่างแล้วเชิญคุณเข้าไปทดสอบมันดูได้ เธอผายมือแสดงท่าทีเชื้อเชิญเขา อ่าฉินเฟิงพยักหน้าและในเวลานั้นเองหวังไขว้ก็เงยหน้าขึ้นมาพอดีสบสายตากับฉินเฟิง เป็นแก่ หวังไขว้แสดงความเป็นปรปักษ์ชัดเจนถลึงตามองฉินเฟิง ฉินเฟิงมิได้แยแสหวังไขว้เลยหากแต่หวังไขว้กลับไม่หลีกทางให้เขายืนขวางประตูรถไม่ยอมปล่อยให้ฉินเฟิงเข้าไป ฉินเฟิงกล่าวอย่างเฉยเมยถอยไปซะ ถอยทำไมฉันต้องถอยด้วย ในเมื่อนี่มันไม่ใช่รถแก และฉันก็ยังทดลองมันไม่หนำใจเลย หวังไขว้ตระหนักได้ว่าฉินเฟิงเองก็น่าจะมาที่นี่เพื่อทดลองขับรถศึกเหมือนกัน จึงย่อมเป็นธรรมดาที่เขาจะขัดขวางความสุขของฉินเฟิงเจ้าตัวกลับไปนั่งลงบนรถดังเดิมอีกครั้ง ปึก หวังไขว้ปิดประตูรถยักคิ้วประชดประชันฉินเฟิง ฉินเฟิงเงียบไม่เอ่ยคำใดสักคำ ฮ่าฮ่าไม่มีเงินก็อย่าเสอะมาดูรถศึก นายคิดว่าตัวเองเป็นใครกันจะสามารถซื้อรถศึกคันนี้ได้อย่างนั้นหรือไงหวังไขว้เยาะเย้ย ไปกันเถอะฉินเฟิงหันไปพูดกับพนักงานขายที่อยู่ข้างๆเขา ฉันต้องขออภัยด้วยฉันเสียใจจริงๆหรือคุณลูกค้าจะให้ฉันแนะนำรถรุ่นอื่นๆกับคุณดีผู้หญิงคนนั้นรีบขอโทษซ้ำแล้วซ้ำในหัวใจบังเกลียดความเกลียดชังต่อลูกค้าที่ไร้เหตุผลในรถ อารมณ์ของหวังค่อยๆดีขึ้นความคิดปลอดโปร่งโล่งสบาย ในที่สุดเขาก็ได้ชำระแค้นที่ถูกทำให้ต้องอับอายในทุ่งหญ้าได้แล้ว ทว่าวินาทีต่อมาเขาก็ได้ยินคำพูดของฉินเฟิง คุณไม่ต้องแนะนำรถรุ่นอื่นหรืออะไรทั้งนั้นรีบพาผมไปกรอกรายละเอียดผมต้องการรถศึกคันนี้ อะไรนะคะพนักงานหญิงเบิกตากว้างใบหน้าของเธอฟุ้งไปด้วยความประหลาดใจ แต่แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นปิติยินดี เขาจะซื้อมันจริงๆฉินเฟิงพยักหน้าแต่แล้วเขาก็หยุดฝีเท้าและเอ่ยปากอีกครั้งรถคันนั้นจะเป็นของฉันในไม่ช้า ดังนั้นอย่าให้ใครหน้าไหนมาทำให้มันเกิดรอยขีดข่วนเป็นอันขาดมิฉะนั้นฉันเกรงว่าเขาจะไม่สามารถชดใช้มันได้ ในพริบตาสีหน้าของหวังค่อยเริ่มเปลี่ยนเป็นแดงก่ำสลับซีดขาวเพราะเขารับรู้ได้ทันทีว่าฉินเฟิงกำลังกล่าวถึงตนเอง แต่คิดหรือว่าฉันจะเชื่อว่าแกมีเงินซื้อมันได้ ในหัวใจของหวังไขว้ก็ยังไม่ยอมแพ้เอ่ยปากร้องตะโกนด้วยความชั่วร้าย เฮ้อคิดว่าฉันจะกลัวคำขู่ของแกหรือไงฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะมีปัญหาซื้อรถคันนี้ได้จริงๆถ้าแกซื้อได้บิดาจะยอมก้มลงกินยางรถให้ดูเลย เขาตะโกนเสียงดังก้องจึงเป็นธรรมดาที่คนอื่นๆในโชว์รูมรถจะหันมามองเขาเป็นสายตาเดียวดึงดูดความสนใจจากทุกคน อย่างไรก็ตามสายตาของทุกคนกลับไม่เป็นเหมือนกับที่หวังค่อยคาดคิดเอาไว้ทุกสายตากลับแฝงไปด้วยความดูหมิ่น เพราะท้ายที่สุดแล้วรถคันนี้มันไม่ใช่ของเขาฝูงชนเริ่มเกิดเสียงกระซิบกระซาบเตรียมรับชมเรื่องสนุกสนาน ในเวลานี้หวังค่อยรู้สึกราวกับกำลังนั่งอยู่บนเข็มแหลม อย่างไรก็ตาม หลังจากรอมาสักพักหนึ่งแล้วฉินเฟิงก็ยังไม่กลับมาหวังค่อยๆถอนหายใจโล่งออกในเวลาเดียวกันสีหน้าโกรธเกรี้ยวดุร้ายก็ผุดขึ้นบนใบหน้าของเขา เฮ้อคิดไว้แล้วเชียวฉันไม่มีทางหลงกลคำคูหลอกเด็กของแกหรอกหวังค่อยเมื่อเห็นว่าฉินเฟิงจากไปแล้วก็กลับมาสู่ภาพลักษณ์เพลย์บอยดังเดิมเขาจงใจนั่งเก๊กในรถสปอร์ตแสดงท่าทีว่าตนเหนือกว่ามองผู้คนภายนอกดั่งเช่นลิงกัง ฉันมันโง่จริงๆที่เผลอคิดกังวลเกี่ยวกับมัน เมื่อมาถึงจุดนี้เขาก็ต้องการที่จะออกจากรถแต่ในจังหวะนั้นเองชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อสีขาวชุดสูทสีดำก็ปรากฏขึ้นข้างประตู เขาคือพนักงานในโชว์รูมรถและยังเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่มีตราสัญลักษณ์ จี สาม ติดอยู่บนหน้าอกอีกด้วย เป็นผู้ใช้พลังพิเศษ มิสเตอร์ต้องขออภัยจริงๆรถคันนี้ถูกซื้อไปแล้ว ฉะนั้นโปรดหยุดทดลองขับมัน และให้ความร่วมมือกับพวกเราแต่โดยดี ว่าไงนะหวังค่อยเบิกตาโพลง บัดซบคนที่ซื้อไปคงไม่ใช่เจ้าหมอนั่นจริงๆใช่ไหมอย่างมันน่าหรอจะซื้อได้ หัวใจของหวังค่อยเต้นเป็นกลองชุด ลูกพี่ลูกน้องนายมีปัญหาอะไรกับคนคนนั้นหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันแอบไปดูเขาและเห็นว่าเขาจ่ายเงินแปด ล้านซื้อรถศึกคันนี้ไปแล้วลูกพี่ลูกน้องของหวังไขว้แอบตามฉินเฟิงกับพนักงานหญิงไปเดิมทีเพราะต้องการดูเรื่องตลกแล้วกลับมารายงานหวังไขว้เพราะท้ายที่สุดแล้วหวังไขว้คือคนเดียวในตระกูลของเขาที่เหมาะสมจะเป็นเป้าหมายในการเลียแข้งเลียขา เขาซื้อรถศึกคันนี้จริงๆอย่างนั้นหรอดวงตาของหวังไขว้กลายเป็นมืดบอด มิสเตอร์กรุณาออกจากรถด้วยตรงข้ามเขาสีหน้าของผู้ใช้พลังพิเศษเริ่มไม่พอใจแสดงออกถึงท่าทีคุกคามเล็กน้อย เหงื่อเย็นผุดขึ้นตามมือของหวังไขว้เขาเร่งเปิดประตูรถและก้าวฉับๆตรงออกจากร้านทันที รีบไปเร็วเข้าหวังไขว้ไม่ต้องการรอให้ฉินเฟิงกลับมาเยาะเย้ยให้เขาขายขี้หน้า แต่ยิ่งกังวลเรื่องใดมากเท่าไหร่คุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่คุณกังวลมากเท่านั้นฉินเฟิงได้เดินกลับมาพอดี อ้าวจะรีบไปไหน นายยังไม่ได้กินยางรถเลยฉินเฟิงเอ่ยเสียงเย็น พรืดหลายคนที่อยู่โดยรอบหลุดหัวเราะออกมาบางคนก็หุบยิ้มไม่ได้ หวังไขว้ไม่อาจสรรหาคำใดมาตอบโต้รีบพุ่งจากไปด้วยใบหน้าแดงก่ำ ช่อง Ma Fang Si ตอนที่สามสิบสี่ออกไปอีกครั้ง แต่ก็นะช่างมันเถอะเพราะยางล้อรถของฉันอย่างน้อยก็หลายแสน ถ้านายกินฉันกลัวว่านายจะจ่ายมันไม่ไหวไสหัวไปให้พ้น หวังไขว้มีอาจเผยฤทธิ์เดชโต้เถียงใดๆหลังจากที่เขาออกไปฉินเฟิงก็ยังไม่นั่งลงบนรถแต่เป็นเหล่าผู้ใช้พลังพิเศษหลายคนที่อยู่เบื้องหลัง จี สาม เริ่มก้าวตรงไปที่รถแทนพวกเขาถอดเบาะคนขับออกและเปลี่ยนเป็นอันใหม่ที่ดีกว่าจากนั้นก็ทำความสะอาดอย่างพิถีพิถันจนรถไร้ซึ่งรอยฝุ่นผงแล้วจึงค่อยผายมือเชื้อเชิญให้ฉินเฟิงลงมานั่งมัน ฉินเฟิงสตาร์ทรถสปอร์ตเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ดังขึ้น ฉินเฟิงสลับไปเป็นโหมดล่องเวหายังรถม้วนกลับเข้าไปในตัวถังภายในและปรากฏท่อจรวดพุ่งลงมาข้างล่างแทน มันปลดปล่อยแสงสีฟ้าออกมา นี่คือพลังของรูนลม ต้องรู้นะว่าการเปิดใช้งานโหมดล่องเวหานั้นสิ้นเปลืองพลังงานเป็นอย่างมากและรถส่วนใหญ่ในชุมชนทางตอนเหนือก็ไม่มีระบบนี้ ดังนั้นเมื่อมันถูกเปิดใช้งานหลายคนจึงร้องอุทานและหันมามองด้วยความสนใจ ตัวรถเริ่มยกระดับความสูงอย่างต่อเนื่องจนถึงสามเมตร จากนั้นก็พุ่งข้ามหัวของผู้คนจากไปเหลือให้ทิ้งเห็นเพียงแสงและเงาจากไฟรถยนต์ โคตรคูล สวรรค์นั่นมันรถศึกล่องเวหาใช่ไหม โคตรน่าตื่นตาเลย บังเกิดเสียงโห่ร้องชื่นชมอยู่โดยรอบ ทว่ามีเพียงใบหน้าของหวังไขว้เท่านั้นที่มืดมนนั่นเพราะรถศึกที่ว่ามันเพิ่งโฉบผ่านหัวเขาปล่อยไอร้อนรถเข้าใส่ตรงๆเห็นได้ชัดว่าไอ้ฉินเฟิงมันจงใจ ฉินเฟิงแน่นอนว่าจงใจก็คนประเภทนั้นทำไมเขาจะต้องไปไว้หน้ามันด้วยแต่ความผิดของมันก็ยังไม่ถึงกับตายดังนั้นเขาเลยทำแค่เพียงมอบความอับอายให้เท่านั้น ยังไงก็ตามฉินเฟิงมิได้เก็บเรื่องของอีกฝ่ายมาใส่ใจแต่อย่างใด กระเป๋าเป้สะพายหลังถูกเปิดเสี่ยวไปมุดออกมาจากภายในหันไปมองรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นก่อนจะกระโจนลงไปนั่งบนเบาะข้างคนขับ เป็นยังไงบ้าง จากนี้ไปแกก็ไม่ต้องคอยซ่อนตัวอยู่แต่ในกระเป๋าอีกต่อไปแล้วนะ เกือบตลอดเวลาหากไม่นับในทุ่งล่าเสี่ยวไปจะต้องคอยซ่อนตัวในเป้อยู่เสมอ ส่วนในเมืองตามปกติแล้วพาหนะส่วนใหญ่มักจะขับขี่กันอย่างรวดเร็วแออัดไปด้วยผู้คนและมักจะสั่นไหวไปมากระทั่งฉินเฟิงเองก็ยังนั่งไม่สบาย ฉะนั้นเสี่ยวไปที่ไม่อาจออกมาจากเป้ได้คงไม่ต้องกล่าวถึง แต่ภายในรถคันนี้เสี่ยวไปไม่ต้องคอยหลบซ่อนตัวอีกต่อไปกระจกรถก็ป้องกันสายตาจากผู้คนภายนอกได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเสี่ยวไปสามารถชมสภาพแวดล้อมไปได้ตลอดทาง นอกเหนือไปจากฉากนอกหน้าต่างในโรงแรมแล้วในเวลานี้เสี่ยวไปสามารถเปิดวิสัยทัศน์ในมุมมองใหม่มันจึงรู้สึกตื่นเต้นนัก แต่เพียงไม่นานมันก็เลิกสนใจเริ่มขดตัวเป็นก้อนบนเบาะข้างคนขับแล้วผล็อยหลับไป ฉินเฟิงเห็นแบบนั้นก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปนวดนวดคลึงคลึงขยี้ขนของเสี่ยวไป อา แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนหมดตัวไปซะแล้ว คงได้เวลากลับไปออกล่าอีกครั้งแล้วล่ะมั้ง ราคาของรถคันนี้คือแปดล้านรวมกับค่ามัดจำก่อนหน้า สามแสน ทำให้ในบัญชีของฉินเฟิงเหลือเงินอยู่แค่ ห้าแสน เท่านั้น และหลังจากนี้สิบวันเขาต้องไปรับสินค้ากับทางกลุ่มหวันซ่งซึ่งยังมีเงินไม่พอ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงไม่ได้ออกเดินทางทันทีแต่เขาเลือกขับรถมุ่งหน้าไปยังเขตพื้นที่ชุมชนที่ทรุดโทรม ย่านนี้ยังคงแออัดเหมือนเดิมมันไม่กว้างขวางเต็มไปด้วยตึกระฟ้าอยู่ในโซนเดียวกันกับสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า โจห้าวลงมาข้างล่างสิ ฉันมีบางอย่างจะให้นายฉินเฟิงกล่าวผ่านอุปกรณ์สื่อสาร อามีอะไรดีๆหรือไงนายรอก่อนฉันกำลังรีบวิ่งลงไป โจห้าวไม่ได้ถามไถ่ฉินเฟิงมากเกินไปเพราะฉินเฟิงเป็นเพื่อนสนิทของเขา และฉินเฟิงก็มักจะถูกชวนมากินข้าวด้วยกันที่บ้านโจห้าวอยู่เสมอในทางกลับกันเมื่อได้เงินเล็กๆน้อยๆจากงานพิเศษฉินเฟิงเองก็มักจะนำไปซื้ออาหารมาให้กับทางครอบครัวโจห้าวอยู่เป็นประจำเช่นกัน นี่ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนกันตามมารยาทเท่านั้นหากแต่เป็นการรักษาความสัมพันธ์และมิตรภาพของพวกเขา โจห้าวรีบวิ่งลงจากตึกชุมชนอย่างรวดเร็วฉินเฟิงพบว่าโจห้าวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดร่างกายของอีกฝ่ายกำยำกว่าแต่ก่อนมันเต็มไปด้วยเหงื่อไคลเวลานี้โจห้าวสวมเสื้อยืดกางเกงขายาวรองเท้าแตะคู่หนึ่งที่ขอบแหว่งดูเหมือนว่าเขาจะขี้เกียจซ่อมมัน อย่างไรก็ตามโจห้าวหันไปมองรอบๆแล้วก็ยังไม่เห็นฉินเฟิง ฉินเฟิงจึงค่อยเปิดรถและเดินลงมา โจห้าวฉันอยู่นี่ โจห้าวหันไปตามเสียงเมื่อเห็นว่าฉินเฟิงเดินลงมาจากรถหรูเขาก็อ้าปากค้างคางร่วงกระแทกลงกับพื้น นะนะนะ นาย นายไปปล้นธนาคารหรือว่ามีเศรษฐีนีร่ำรวยชุบเลี้ยงหรือเปล่าไปได้รถนี่มาได้ยังไงกันนี่มันรถศึกล่องเวหาโอ้สวรรค์โจห้าววอดไม่ได้ที่จะก้มลงไปจูบรถศึกสักฟอดสองฟอด นั่นนายทำบ้าอะไรฉินเฟิงหัวเราะและยัดสิ่งที่อยู่ในมือเขาให้แก่โจห้าวโดยตรงรับนี่ไป มันเป็นของดีแล้วรีบกินมันด้วย ขอฉันดูก่อนสิว่ามันคืออะไรโจห้าวมองฉินเฟิงเขาเปิดถุงสีดำที่ฉินเฟิงให้อย่างรีบร้อนและพบว่าแท้จริงแล้วภายในห่อไว้ด้วยของสองสิ่งหนึ่งคือก้อนเนื้อที่ถึงแม้จะไม่รู้ว่ามันคือเนื้ออะไร แต่ในความรู้สึกของโจห้าวกระจ่างแก่ใจดีว่าเนื้อพวกนี้มันเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ส่วนอีกอันเป็นขวดโหลที่ภายในมีผลไม้ขนาดเล็กบรรจุเอาไว้อยู่ โจห้าวจ้องมองมันอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายต้องตะลึงงัน นี่มันผลไม้สัก ชู่วัว ฉินเฟิงเร่งห้ามโจห้าวให้หุบปากลงเอ่ยอธิบายกึ่งจริงกึ่งปลอมพอดีฉันไปเจอมันเข้าระหว่างออกไปในทุ่งล่าได้มาจำนวนหนึ่งฉันเลยเอามันไปแลกกับเงินและเก็บผลหนึ่งไว้ให้นาย คนคนหนึ่งสามารถกินผลไม่ศักยภาพได้ลูกเดียวเท่านั้น ดังนั้นข้ออ้างว่าฉินเฟิงขายที่เหลือทั้งหมดไปแล้วจึงฟังดูมีเหตุผล และโจห้าวแน่นอนว่าย่อมไม่สงสัยฉินเฟิงหลังจากรู้ว่าฉินเฟิงเปลี่ยนมันเป็นเงินแล้วซื้อรถศึกเขาก็ตบลงบนไหล่ของสหาย นายนี่นะออกไปทั้งทีแต่ไม่คิดจะชวนฉันเลยหรือไงแถมยังเป็นคนที่โคตรจะโชคดีดูเสื้อผ้าที่นายใส่อยู่ในตอนนี้สิถ้าฉันไม่รู้จักนายคงคิดว่านายกลายเป็นผู้ใช้พลังพิเศษไปแล้ว โจห้าวขยิบตา ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มจางๆตัวเขาในตอนนี้น่าหรือยังไม่ใช่ผู้ใช้พลังพิเศษ นายกลับไปก่อนเถอะแล้วอย่าลืมกินผลไม้ศักยภาพทันที ส่วนเนื้อนั่นก็เอาไว้กินเป็นมื้ออาหารทุกวัน นี่คือเนื้อของนายพลสัตว์ร้ายหลังจากกินมันจะช่วยเสริมสร้างพลังงานมหาศาลแม้ว่าโจห้าวจะยังไม่สามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมาได้แต่หากเขาได้กินมันทุกวันร่างกายและจิตวิญญาณจะต้องกลายเป็นผู้มีคุณสมบัติของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณอย่างแน่นอน โอเคงั้นฉันจะรีบกลับไปและก็จะหุบปากเงียบด้วย โจห้าวถือถุงด้วยความตื่นเต้นเขาโบกไม้โบกมือให้ฉินเฟิงแววตาของเขาลอกแลกมองไปรอบตัวตลอดเวลาคล้ายหวาดระแวงว่าจะถูกขโมย ฉินเฟิงพอเห็นก็รู้สึกตลก และคิดว่าโจห้าวนี่บ้าบอแบบนี้เสมอๆเลยสินะ เฝ้ามองร่างของโจห้าวหายเข้าไปในตึกฉินเฟิงก็กลับเข้ามาในรถนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายหันหัวรถออกไปมุ่งสู่ถนนสายหลัก ฉันจำได้ว่าในช่วงเวลานี้มีอยู่สถานที่หนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น แน่นอนว่านั่นเป็นครั้งเดียวที่ทำให้สถานที่ชุมชนทางตอนเหนือต้องตกอยู่ในภาวะวิกฤต สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงนี้มันมีประโยชน์เป็นอย่างมากต่อฉินเฟิงเพราะมันช่วยแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้แก่เขาได้พอดิบพอดี รถสปอร์ตแฝงเข้าไปอยู่ร่วมกับการจราจรบนท้องถนนแม้ฉินเฟิงไม่ได้เปิดใช้โหมดล่องเวหาทว่ารถซีรีส์เงาก็ยังโดดเด่นพร่างพราวเป็นเป้าสายตาของทุกคนอยู่ดี หลังออกจากย่านแออัดเข้าสู่ถนนใหญ่เขาก็ขับผ่านรถบัสที่เต็มไปด้วยผู้คนสองสามคนในรถมองรถสปอร์ตของฉินเฟิงด้วยความอิจฉามีกระทั่งบางคนเป่าปากวิดวิวเพื่อเรียกความสนใจจากเขา แต่ฉินเฟิงแน่นอนย่อมเมินเฉยต่อคนเหล่านั้นเขาค่อยๆขับเปลี่ยนเส้นทางเลี้ยวออกไปยังทิศทางทุ่งล่าพอรถค่อยๆออกจากเส้นทางปกติ เขาก็เริ่มเปิดใช้งานโหมดล่องเวหาอีกครั้ง สภาพแวดล้อมโดยรอบค่อยๆเผยให้เห็นถึงขุนเขาและพื้นที่รกร้าง ท้องฟ้าเริ่มมืดสลัวลงและในท่ามกลางทุ่งล่านี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความน่าหวาดกลัวและอันตราย พรุ่งนี้งดไม่สบายหรือมะรืนอาจงดด้วย ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ